ในที่สุดนุ่นหลุยหลังพยายามตั้งใจมีลูกมาหลายปี วันนี้ก็มาถึงวันที่จะได้เจอหนูน้อย เพราะในที่สุดทั้งหลุยและก็นุ่นก็สมหวังดั่งใจ ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอทางอินสตาแกรมประกาศข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆ เป็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่กำลังนั่งดูวิวท่ามกลางภูเขา ตอนแรกหลุยก็ยื่นขวดแชมเปญให้ แต่นุ่นก็ปฏิเสธ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรับขวดน้ำเปล่าแทน จากนั้นหลุยก็ได้ยกเก้าอี้เด็กน้อยตัวจิ๋วมานั่งตรงกลาง และนุ่นก็ได้ส่งขวดนมให้พร้อมกับเผยภาพอัลตราซาวด์ ก่อนที่จะจบคลิปด้วยโมเมนต์ฮาๆตอนที่หลุยเปิดแชมเปญฉลอง แต่ใดๆก็คือได้เห็นสีหน้าแววตาของว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงก็จะดูแฮปปี้จริงๆ งานนี้ก็ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการรวมไปถึง FC ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามอวยพรให้คุณแม่และคุณลูกสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยพร้อมกับต้อนรับสมาชิกใหม่นั่นเองเพราะอย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันมาราธอนมากๆผ่านมากว่า 20 ปี ทั้งยังฝ่าคำครหาที่ไม่เหมาะสม โดยจุดเริ่มต้นเส้นทางความรักก็มาจากพี่ๆนักข่าว จากความเป็นเพื่อนที่คุยกันเรื่อยมา แต่จุดเปลี่ยนก็คือให้สัมภาษณ์กับพี่ๆนักข่าวที่ถามตรงประเด็นว่าคุยกันอยู่ใช่ไหมเลยเริ่มสานสัมพันธ์นับตั้งแต่ตรงนั้น แล้วก็เดินหน้าศึกษากันอย่างจริงจัง แถมความหวานของทั้งคู่นั้นก็เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด และก็ยังเป็นคู่รักที่ตั้งใจอยากจะมีลูกมากๆ ตลอดหลายครั้งที่ผ่านมานาน จะเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามกันสุดๆ โดยที่ทั้งคู่ทุ่มเทไปกับความพยายามแบบสุดตัว ทั้งพึ่งวิธีธรรมชาติและวิทยาศาสตร์รวมไปถึงสายมูด้วย ลองมาแล้วหมดทุกทาง เพื่อเติมเต็มให้คำว่าครอบครัวสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ที่นับตั้งแต่แต่งงานก็ใช้ชีวิตคู่มานานกว่า 4 ปี โดยที่ทั้งนุ่นและก็ลุยไม่เคยหยุดความพยายามในการมีทายาทแม้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย จนเกือบถอดใจแล้วหลายต่อหลายครั้ง เพราะต้องเจอกับสภาวะฮอร์โมนน้อยทำให้ต้องตัดสินใจพักงานในวงการบันเทิงไปช่วงหนึ่งเพื่อโฟกัสกับการเตรียมร่างกายให้พร้อมตามความแนะนำของคุณหมอ อีกทั้งด้วยอายุที่มากขึ้น การได้ตัวอ่อนจึงมีจำนวนน้อยมากๆทำให้เธอต้องระมัดระวัง เพราะหากพลาดก็ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ แต่วันที่ทั้งคู่มีลุ้นก็ดีใจมากๆ โดยได้เผยไว้ว่าครั้งนั้นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะว่านุ่นก็อยากจะพักกายพักใจพอเธอเริ่มต้นเก็บไข่มาตั้งแต่อายุ 38 จนถึง 41 กับความพยายามที่ตั้งใจจะเก็บไข่ไว้กว่าจะได้ไข่ที่สวยสมบูรณ์แบบมากที่สุด ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะแต่ละขั้นตอนก็เต็มไปด้วยความกดดัน ทั้งยังแผนเอาไว้ 1 ปี โดยที่ทั้งคู่ก็ตั้งใจไว้ว่าจะมีลูกสัก2คน ตั้งใจว่าให้เขากลายเป็นเพื่อนที่ดูแลซึ่งกันและกัน แม้ตลอดระยะเวลาเส้นทางนั้นจะไม่ง่ายเลย ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงแล้ว หลังจากที่รอเบบีมานานนับปี จนสิ้นสุดลงแล้วในวันนี้ และกำลังจะได้กลายเป็นครอบครัวขยับสเต็ปไปอีกขั้น งานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ